สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกขั้นตอนการทำเกี๊ยวน้ำ วัตถุดิบที่ต้องเตรียมกุ้ง ต้นหอม ไข่แดง หมูสับ รากผักชีพริกไทยขาว ขั้นตอนการปรุงใส่หมูสับ ใส่รากผักชีพริกไทยขาว ใส่ไข่แดง ใส่น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ พอคนเข้ากันแล้วเราก็จะนำต้นหอมที่หั่นไว้มาใส่นะครับ ต่อไปขั้นตอนการเตรียมแผ่นเกี๊ยว เราจะนำแผ่นเกี๊ยวมาขูดแป้งออกให้หมด เพื่อที่จะไม่ให้น้ำขุ่นตอนต้มเกี๊ยวนะครับ ต่อไปขั้นตอนการห่อเกี๊ยวนะครับ นำหมูและกุ้งมาใส่บริเวณตรงกลางของแผ่นเกี๊ยว เอาน้ำเปล่าทาบริเวณรอบๆแผ่นเกี๊ยวแล้วนำแผ่นเกี๊ยวมาประกบกันให้สนิท เพื่อที่เวลาต้มไส้จะได้ไม่แตกออกมาครับ ต่อไปขั้นตอนการต้มเกี๊ยวนะครับ เตรียมน้ำเปล่าใส่หม้อไว้หนึ่งหม้อ แล้วทำการจุดไฟต้มน้ำ รอจนกว่าน้ำจะเดือดแล้วใส่เกี๊ยวลงไปเลยครับ พอเกี๊ยวสุกแล้วตักเกี๊ยวใส่ไว้ในถ้วยเลยครับ ขั้นตอนการทำน้ำซุปนะครับ ต่อไปขั้นตอนการทำน้ำซุปนะครับ ต้มน้ำไว้จนเดือดใส่คนอร์ลงไปหนึ่งก้อน ใส่ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะ แล้วคนให้เข้ากันครับ พอต้มน้ำซุปเสร็จแล้วนำเกี๊ยวที่พักไว้มาตักใส่ถ้วยนะครับ แล้วตักน้ำซุปใส่ถ้วยนะครับ เสร็จแล้วโรยด้วยหอมผักชีได้เลยครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ